เอาแม่ไม่ได้ไปงานเหรอ สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย ไป ตอนนี้น้องก็ได้เวลาแล้วเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย
ขายให้หน่อย
อะไรไข่
เปิด เปิด
เก็บของแล้วบ่เนี่ย
เก็บของแล้ว
FC ก็ยังบ่ทันบอก FC เห็นบ่นี่ โอ้ทุกคนเนาะ
สบายดี สบายดีทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผม
โอ้ยดึงสองเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TamUbon คนสีเก
มาที่มาสิให้เบิ่งมา
ด โอ้ เราคือเก่าแล้วเนาะทุกคนเนาะสวัสดีครับ
ป้า ติเธอ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะทุกคนเนาะก็คือว่าล่ะคลิปที่แล้วก็แม่นไปรับน้องสายแววแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้บอกอยู่เด้
แม่น
รอไปติดตามในช่องน้องเองน้องว่าน้องก็ยังบ่ทันได้เฉลยเนาะว่าสิไปไสแต่ว่ามีแต่ว่าไปทางไกลครับ
แม่น แม่น
มื้อนี้เราก็สิได้เดินทางไป สนามบินในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ อาจจะได้เจอน้องๆ ฝั่งสปป.ลาวอีกเด้
โดย
อรอติดตามเบิ่งล่ะว่าสิเป็นไผเนาะแต่ว่าบางคนที่เป็นในอันเห็นในเฟซก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเป็นผู้ใดเนาะท
แม่น โดุย
กคน ก็วิวอยู่นะครับ เพราะว่าน้องอะ บ่แม่นว่าไปมื้อสองมื้อรอบนี้
โอ
อาจจะไป้ยาวหลายเดือนนั่น
คิดฮอดบ่
ก็คิดฮอดแต่ว่าบ่มีคนบ่มีตึงบ่มีสายตึงเลยเด้ครับทุกคนบัดนี้ก็ต้องรออี
เออ รออีกรออีก
กบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดเนาะต้องรอเบิ่งล่ะว่าเราสิได้ตึงทางใดต่อ
โดย
ในระหว่างนี้ก็ น้องบ่อยู่เราก็ ไปหาสายตึง
ก็สิจั่วเด้อเนาะ
หาสายตึงเจ้าใหม่ก่อน
โอ้ยทีมแล้วถือทีมแล้วบาดนี้
บ่ได้เตรียมเนาะ หาสายตึงทางปากเซใหม่ก่อนนะทุกคนเนาะ ก็มีแต่ว่านี่ล่ะเดี๋ยวรอเก็บของเก็บของเอ้าเก็บเครื่องขึ้นแล้วนะ
เก็บแล้วล่ะ
โอ้ นี่
แม่น
เดี๋ยวมึงกระเป๋าให้แน่มึงกระเป๋าก่อนนะ นี่ทุกคนสิไกลส่ำใดเนาะเบิ่งจากกระเป๋าเอา
นี่
ว่าสิไกลส่ำใดว่าสิไปฮอดไส
หอมกระเป๋า
มีแต่ว่ารอติดตามน่ะเดี๋ยวสิบางเทื่อมีถ่ายๆคลิปสิเฉลยเนาะ
อ่าน
สิเกริ่นๆไว้ให้ว่าสิไปทางใดเนาะ
ถ้าติดตามเนาะ
น้องก็เป็นโอกาสของน้องไปเป็นโอกาสของน้องที่น้องได้มีโอกาสได้ไป
แม่น
ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ผมคิดนำผมก็ยังดีใจนำจั่งซี้
ครั้งแรกในชีวิตว่าซั่นโอ้
เพื่อมีโอกาสได้ไป
แม่น
ไปมีแต่ว่าเดี๋ยวครบองค์ครบทีมก่อนเก็บของเก็บของแล้วก็
โดย
เลื่อนรถไปเพื่อได้แวะซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ไปนำจั่งซี้
อือฮึ แม่น
ภารกิจก็เกือบเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้
โดย
ไปก็มีคุณแม่นี่มีคุณแม่มาส่ง
ไป สบายด
คุณแม่น้องสายีแวว สวยคือเก่าสวยคือเก่า
สวยคือเก่า
บ่เวลาสายแล้วครับสวย
9 โมงแล้ว9
หยอกครับ
โมงแล้วทุกคน ไป
ถ้าคนสวยเพิ่นล่ะคนสวยเพิ่นบ่ทันได้ออกมา
เอ้ย
น้องกิ๊กก็หยุดครับมื้อนี้ก็ได้ไปส่งไอ้น้องเนาะ
บ้า
ส่งลูกสาวเพิ่นคือกันเพราะว่า
จะแม่นดีเนาะก็ขอบคุณได้หลายๆเด้ออ้ายเด้อ
สิบ่ได้เห็นกันโดนเพิ่นว่า
โดยเป็นทุกอย่างให้อีหลีเนาะมาหาอ้าย
สบายทุกคนเนาะสบายฮักแพงกันครับ
สบาย ลางเทื่อก็จนเมื่อยจนปากบ่ออกทุกคนแต่ก็สบาย
ก็อย่ามันเฮาฮักแพงกันพี่น้องเฮา
โดยก็ขอขอบใจได้หลายพี่
ไปมีแต่ว่าเดี๋ยว
Let's go
เปิดประตูบ้านก่อน
คือเนาะ คือคนเฝ้าบ้านหั้นนะ คนสวน คุณหญิงเขากำลังจะไปนะ
เจอกันความสุขอยู่ระหว่างทาง
เจอกัน ไปเลย
พอสนามบินแล้วเด้อทุกคนนี่สนามบินนานาชาติเนาะจังหวัดอุบลราชธานี หันไปบนเครื่องบินมั้งเห็นบ่
เครื่องบินอาจจะไปเวิร์ดแล้วนะ ไม่มีเครื่องเลย รอ
บอกก็บอกเด้อทุกคนเด้อผมมาสนามบินเกือบเป็น10เที่ยแล้วได้นี่ยังบ่ทันได้เคยขึ้นน้ำเขาจักเที่ยคือกันเลยนี่เอาหันเว้านั่นนะ อีกบ่โดนก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ
จะไปใช้
อืมจะไปใส
ถ้ารอมึง
รอเวิงรอเวิง
่
เขาเอารถไปจอดกันบ่
เดี๋ยวนะไปเอากระเป๋าลงก่อน
เดี๋ยวจอดอยู่นี่บ่ เอากระเป๋าลงก่อนเนาะ
ใช่
ฮอดแล้วนี่สนามบินนานาชาติ
ไปแล้วเรามาทำอะไร เรามาทำไม มาทำอะไร
มาขึ้นเครื่องกันค่ะ
แกต้องการอะไร
เอ้ย เดี๋ยวได้
เธอจะไปไหนกัน
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นบัตเตอร์ไฟ
<laughs>
เราไปเช็คอินกันทุกคน
เราจะไปไหนเนี่ย
เฮาว่าท่านบอกว่าสิไปไสถาเบิ่งจุดหมายปลายทางของเฮาเนาะทุกคนเนาะติดตามตอนต่อไปเด้อ
ไม่รู้ อืม จ้ะ
ตอนนี้ก็อยู่ใน สนามบินแล้วเด้อทุกคน
เอ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะที่รัก
คุณจะไปไหนนี่คุณจะทิ้งผมไปแล้วเหรอ น้องกิ๊กสิหนีจากเข้าไปเหรอเด้อทุกคน โอ้ โชคดีอยู่คนอยู่คนเดียวเหรอ โอ้ ไปสิไปใช่ครับเนี่ย
ไม่บอก
จะไปไหนไม่บอกอีก
ไม่มีจุดหมายปลายทาง
หนีจากเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
งามเนาะ <laughs> โอ้ยชมแฟนตัวเองอีกเลย นี่ทุกคนน้องสายแววก็กำลังเช็คอินบ่เขาเอิ้นอะไรนะ
อืม
เช็คอินเนาะเออเช็คอินอยู่เด้อนี่
เอายังออกเมื่อกี้
กระเป๋าเกินกระเป๋าเกิน
เขายานหิวนะ เขาเลยให้เอาใส่กระเป๋าโหลดเอา
ยามใดเนาะสิมีโอกาสไปแบบนี้เออ <laughs> เอาในประเทศกลับก่อนเนาะทุกคนเอาในประเทศก่อนก็พอละ
เอาแม่ไม่ได้ไปงานเหรอสวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย FC หันถามหลายว่า
ว่า
น้องมาคือบ่ไปหาน้องเนาะ <laughs> ก็น้องยากเวียกเออน้องมาเวียกรอบนี้
เอออยู่ มาหากันอยู่พี่น้องมา น้องแนมมาธุระเนาะแต่ว่ากับพากันนั่นไปกินหมูกระทะนำกันแหละแค่เฮาบ่
แม่น แค่เราบ่ได้ถ่ายแบบว่าเวลาก็กะทันชิดนำฟ้าวไปฟ้าวมาจั่งซี้
แม่น แล้วเราสิลง story ดอกพี่น้อง
เออลงให้เบิ่งใน
เอาแล้วแม่ไม่ได้ไปงานเลย
YouTube แล้วก็
ไม่
วันนี้หยุดไง
ไม่หยุด
ตอนนี้ก็น้องน้อมแนมกับน้องญาญ่าเนาะเพิ่นก็ได้มาส่งน้องสายแววคือกันน้องน้อมแนมก็อาจจะได้เดินทางกลับสปป.ลาวเนาะ
แม่น แม่นพี่น้องคือว่ากำหนดน้องแนมว่าก็
อืม
น่าจะแจ้งอีกเทื่อหนึ่งที่ว่าจะไปเที่ยวกรุงเทพมหานครในไวๆนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวต้องไป
อืม เนาะ ก็ฝากติดตามมาในมาเมืองในช่องเราครับทุกคน
แม่น เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อนแต่ว่าตอนนี้มาส่งคนสวยก่อน
เออผู้คนสวยเพิ่นเริ่มมาสวยแล้วเริ่มหน้ายู่แล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มหน้ายู่แล้วทุกคน <laughs>
บ่ว่าที่กลับมาหน้าแบบว่าหน้าใหม่
เฮ้ย <laughs> ไม่จากช็อกโกแลตก็จะเป็นนมข้นนะทีนี้ <laughs>
หวาน จากช็อกโกแลตกลายเป็นชาเขียว
เป็น <laughs>
มัทฉะ ไม่แค่เครื่องอันนี้ อันนี้เอาไป
ตอนนี้ก็มีแต่ว่าเตรียมตัวขึ้นเครื่องได้แล้วบ่อัน
ฮะ
ปี้ อ๋อ ตั๋วได้แล้วครับทุกคน ได้แล้วบ่ รถจอดอยู่ไหนนี่ ไป
ไป
จะเอาของให้ด้วย
โอเคไป
มีนิดนึง
ไปซื้อของอะไรในของทางแล้ว
กลับเลยบ่
กลับเลยค่ะ
ไม่ได้กลับลาวนะ
กับเรา
บ่
อะไรเอ่ย
อะ ของฝากแม่โอ้ยหมูยอ
โอ๊
โอ้
เป็นหมูยอ
ย
ไปฝากอยู่เอาไปกินอยู่บ้าน
ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยตะเสีย
ไว้มีโอกาสเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็น้อง
แคบหมูด้วยพี่น้อง
ก็ได้ส่งน้องสายแววแล้วก็สิได้กลับ
โอ้ย
สปป.ลาวล่ะคือว่าแล้วเนาะมีธุระ
แม่นพี่น้อง
แม่น
แม่นมีโอกาสพุ่นล่ะน้องจังมาเยี่ยมมายามอีกรอบหน้า
แม่นคือ คือเราเคยเว้าหั้นแหละว่า มารอบหน้าก็แม่นคือสิได้มานอนบ้านเฮียคือเก่าก่อนมายามกันก่อนเพราะว่าอันนี้ช่วงนี้มัน
แม่นแม่น
ช่วงนี้รถเราก็ถือว่าไปแต่เวียกเนาะไปแต่ธุระที่แบบว่าธุระบ่แม่นธุระตัว
ยากๆเนาะ
อืม
เองอะนะไปธุระอั่นพี่ญาติพี่น้องเรานี่แหละพี่น้อง
เออ เป็นหยังคน
ช่วยเหลือ
แม
กันเอง
สังคม่
นอืมอะ
ไปมีแต่ว่าเฮาก็อำลาน้องอยู่นี่แล้วเนาะก็
โอเค
โดย
เดี๋ยวสิได้เข้าไปหาน้องสายแววต่อ
โอเค
ว่าน้องก็ต้องฟ้าวรีบกลับในเรื่องที่
แม่น
อืม
น้องมาเวียกนั่นล่ะครับทุกคนไปบ๊ายบาย
แม่นพี่น้องอะขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC เฮียแล้วก็เฮียด้วย
โอเค โอเคโอเคค่อยเจอกันใหม่
โอเคโอเคค่ะ
ยังเหลืออยู่ได้ครับยังเหลือ อันอะไรนะภาพยนตร์
ใช่
เออยังเหลือภาพยนตร์
แล้วภาพยนตร์อีกสี่ห้ามื้อ
ภาพยนตร์ เออ
กับแนวกอกเนาะ
แนวกอก
เออ
ไปยายคุณยาย่า
อีกแล้ว <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
โอเค ไป ตอนนี้น้องก็ได้เวลาแล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็สิได้อำลาพาจากนำนั่นล่ะ
เอาจะได้กัน
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตสองกล่องเนาะครับเนาะน้องก็ถ่ายลาเฮาเฮาก็ถ่ายลาน้อง น้องก็ถ่ายลาแม่นี่เอ็นแต่
แป๊บเดียวเจอกัน
แป๊บเดียวเจอกันครับมีโอกาสก็ จังว่ากันเนาะให้น้องไปม่วนก่อนไปเปิดโลกเปิดโลกเปิดประสบการณ์เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
แม่นบ่ไปก็บ่ฮู้ บ่ไปก็สิบ่สวงทุกคน ถึงแล้วทุกคนภารกิจสุดท้ายเนาะตอนนี้ก็ น้องสายแววก็น่าจะขึ้นเครื่องแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ เฮาก็สิมาส่ง คุณแม่นี่ส่งคุณแม่ไปแล้วคุณแม่กลับ <laughs> ลงทางนั้นแล้วแม่ ส่งคุณแม่เนาะทุกคนส่งคุณแม่ขึ้นรถตู้ไปหน้าด่านช่องเมฆครับทุกคน ไปหน้าด่านช่องเมฆแล้วก็กลับสปป.ลาวขึ้นพุ่นล่ะ บ่ฮู้ว่าแม่สิได้ฮอดจักโมงเนาะเพราะว่าคันแม่นไปรถทัวร์เลย มันบ่มีครับทุกคนเพราะว่าต้องถ่ายยามมื้อแลง ถ้า3 โมงพุ่นล่ะเดี๋ยวก็บ่มีย่านบ่มีรถกลับอันนั้นเนาะแม่เนาะ
ถุงเขียวถุงขนมอันอ้ายว่าให้ซื้อไป
อ่ะ อ๋อ
ให้แม่โกยเด้อนาง แม่นแม่ว่าจะซื้อเฮ็ดหยัง ซื้อมันว่ามาแต่ไทยต้องซื้อ
คือถอดลูกสาวได้มาแต่นี่ลูกสาวปานี่จากแล้วครับทุกคนตอนนี้ นี่ก็รถเตรียมพร้อมพอดีครับรถตู้ ก็สิออกพอดีทุกคน นี่ อุบลช่องเม็ก เดี๋ยวซื้อปีก่อน ซื้อปีมังหันแม่ เออเขาออกเร็วอยู่ดอกเดี๋ยวเขาก็มาเรื่อย ได้เลขอีกเด้เนาะ2 10อีกนี่เบอร์10อีก <laughs> ก็น่าจะจบภารกิจครับในมื้อนี้เนาะก็อาจสิจบภารกิจคือกัน เพราะว่าก็ได้มาส่งแม่เพิ่น ขึ้นรถแล้ว แม่นๆฮอดเร็วอยู่แม่ อืม
บ่มีคนหลายคันบ่มีคน2 โมงเนี่ยนะ
แม่นแม่นครับออก
เขาออกตามเวลา
แม่ก็นั่งรอติ
เออเอาขอบใจเด้อ
รอได้อยู่ดอกเนาะ โดยแม่บ่ยากบ่ยากมีหยังก็จั่ง ทักโทรหาเข้ามา มีเน็ตอยู่ตินี่ บ่มีบ่
บ่มีก็ยาไปนำรถ
บ่มีก็อย่าไปนำรถเนาะมีแต่ว่านั่งท่ารถ
บ่อยากซื้อของซื้อมันก็มื้อเดียว
แต่ฟ้อนในหิวอีกกันนะ
แม่นแม่น
ไปดิ
ไปแม่ไปได้ซั่นไปเลยบ่ แม่ไปไสนี่ บ๊ายบายซั่นบ๊ายบาย เสร็จภารกิจแล้วทุกคนว่างั้นก็ได้ไปส่ง น้องสายแววเนาะเป็นที่เรียบร้อยน้องน้อมแนมก็ได้แยกทางกันไปแล้วครับน้องน้อมแนมก็กลับสปป.ลาวพุ่นล่ะแล้วก็เมื่อกี้ได้ไปส่ง ไอ้แม่น้องสายแววเนาะขึ้นรถไปช่องเม็กแล้วก็ไปพุ่นล่ะครับปากเซพุ่นล่ะ
แท็กซี่ บ่แน่กะถ้ามีรถเพิ่นก็สิเมือบ้านเลย
แม่นแม่น บ่ว่า นี่ก็บ่ทันได้ค่ำเนาะ ไปฮอดพุ่นก็ประมาณ2 โมงกว่าหรือ3 โมงล่ะคันแม่นรถออกเลยจั่งซี้นะครับ แม่น
แม่น
เราก็บ่ยากหรอกครับทุกคนไผมานี่ก็ยินดีเบิดล่ะเฮาก็ส่ำพี่น้องไปฮักแพงกัน น้องๆเพิ่นก็มาเพิ่นก็ยากเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้จักเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเพิ่นจั่งซี้นะเราอยู่นี่เราก็ต้อนรับเพิ่นนั่นล่ะ
แม่น
โอเคตินี่ล่ะก็ เราก็สิได้ไปทางใดก็รอติดตามเบิ่งครับทุกคน นี่ล่ะมีโอกาสก็จั่งได้ถ่ายคลิปครับคันบ่ค่อยมีน้องๆบ่ค่อยมาก็ บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะก็บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อทุกคน
อืม
มีแต่ว่าฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกษนำแหน่ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะครับทีมงานของเราเนาะเฮ็ด YouTube เนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจอกัน
แม่น
EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย